พี่จู สวัสดีครับ นี่แฟนใหม่ผมชื่อมิ้น
สวัสดีค่ะ อากาศร้อนขนาดนี้ไปเอาน้ำมาให้ฉันดื่มสิ
มาแล้วครับน้ำเย็นๆ
นี่น้ำอะไรเนี่ย พี่ไม่รู้หรอว่าหนูชอบดื่มน้ำอะไร เอาส้มตำหนึ่งสเต็กหนึ่งพิซซ่าฮาวายเอียนอีกหนึ่งสเต็กหมูอีกที่หนึ่ง
เรามากันแค่3 คน ไม่ต้องสั่งเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง
น้องคะห่อให้หน่อยค่ะ
ฮะ ร้านอาหารหรูขนาดนี้พี่จะห่อกลับบ้านทำไม
ของฉันซื้อเองทำไมฉันจะห่อกลับไม่ได้
ถ้าเป็นหนูนะหนูไม่ห่อหรอกอายเขา
พ่อแม่เธอไม่เคยสั่งเคยสอนหรอว่าข้าวแต่ละเม็ดที่ชาวนากว่าจะปลูกมาได้มันยากลำบากแค่ไหน
ฮัลโหลครับพี่จู มาหาผมหน่อยครับตาม location ที่ผมส่งไปให้เนี่ยด่วนเลยนะพี่ ครับครับ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
ลาเต้เย็นแก้วหนึ่งก่อนครับพี่
รอสักครู่นะครับ
ครับ
ว่าไงเปล่ามีเรื่องอะไรเอาซะพี่ตกใจหมด
นั่งก่อนครับพี่
แล้วรอนานไหมเนี่ย
ไม่นานครับพี่
ไหนไหนเล่ามาสิ ว่ามีเรื่องอะไรแต่พี่ดาวนะก็คงไม่พ้นเรื่องผู้หญิงแน่นอน
โหพี่นี่รู้ทันตลอดเลยนะครับกะจะไม่ให้ผมเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อย่างแกเนี่ยนะยังจะมีเรื่องอะไรอีกนอกจากเรื่องนี้เนี่ย
พี่แต่คนเนี้ยผมขอบอกเลยนะเด็ดมากนิสัยน่ารักขี้เล่น ผมว่านะแม่ของลูกผมชัดๆเลย
อีกละเห็นแกพามาเจอกี่คนกี่คนก็เห็นแกพูดแบบนี้ทุกทีแหละ
ไม่พี่แต่คนเนี้ยผมรับประกันเลยนะ พี่ไม่ผิดหวังชัวร์
ค่ะ งั้นพามาเจอวันเสาร์แล้วกันนะที่ร้านเหมยคังวันนี้พี่ยุ่งพี่ต้องไปประชุมต่อ
เอาพี่กะไม่กินอะไรเลยเหรอ
ไม่ละไม่ละ ดีนะวันนี้พี่ผ่านมาแถวนี้ไม่งั้นน่ะแกหูชาแน่ไปละบาย
อะไรของเขาวะ เชิญค่ะ พี่จู สวัสดีครับ นี่แฟนใหม่ผมชื่อมิ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่งก่อนเร็ว
ครับ รอนานเลยสิพี่
ไม่นานหรอกเพื่อน้องชายตัวแสบพี่เนี่ยนานเท่าไหร่พี่ก็รอได้
อ้าวพี่จะนั่งอยู่ทำไม อากาศร้อนขนาดนี้ไปเอาน้ำมาให้ฉันดื่มสิ
ครับรอแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วครับน้ำเย็นๆ
นี่น้ำอะไรเนี่ยพี่ไม่รู้หรอว่าหนูชอบดื่มน้ำอะไร
พี่รู้แต่ร้านนี้มันไม่มี
ไม่มีแล้วทำไมไม่ออกไปซื้อข้างนอกล่ะหรือไม่ก็ให้เด็กเสิร์ฟเขาไปซื้อเด็กเขาน่าจะรู้อยู่ว่าลูกค้าคือพระเจ้า พี่เอาไปเลยนะหนูไม่ดื่มหรอก น้องสั่งอาหารหน่อย
ครับ
เอาส้มตำหนึ่งแล้วก็สเต็กหนึ่งพิซซ่าฮาวายเอียนอีกหนึ่ง สเต็กหมูอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มิ้น เรามากันแค่3 คน ไม่ต้องสั่งเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ทำไม พี่จะไม่ให้หนูสั่งแล้วเหรอ ร้านหรูขนาดนี้หรือว่าพี่ไม่มีเงินจ่ายถ้าพี่ไม่มีทีหลังก็ไม่ต้องพาหนูมานะอายเขา
พี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้น้องเขาสั่งแหละอยากกินอะไรสั่งเลยนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ดูสิพี่สาวพี่ใจดีขนาดนี้ไม่เหมือนพี่เลย
อิ่มกันแล้วเนาะ
อิ่มแล้วครับพี่
น้องคะห่อให้หน่อยค่ะ
ฮะ ร้านอาหารหรูขนาดนี้พี่จะห่อกลับบ้านทำไมอีกอย่าง เหลือก็ไม่ใช่เยอะ น่าอายเขาจริงๆเลย
เดี๋ยวนะ นี่เธอเป็นผู้หญิงประเภทไหนเนี่ย ของฉันซื้อเองทำไมฉันจะห่อกลับไม่ได้ เธอลองไปถามคนอื่นซิว่าการสิ้นเปลืองอาหารอ่ะมันเป็นสิ่งที่น่าอายหรือฉันที่ประหยัดอดออมแล้วมันต้องอายกันแน่
พี่
เป่าไม่ต้องพูด พ่อแม่เธอไม่เคยสั่งเคยสอนหรอว่าข้าวแต่ละเม็ดที่ชาวนากว่าจะปลูกมาได้มันยากลำบากแค่ไหน แล้วตอนอาหารเที่ยงที่โรงเรียนอ่ะ ไม่เคยท่องหรอข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้าง หรือแค่ท่องส่งๆไม่เคยรู้ความหมายจริงๆของมัน
กินเหลือแล้วยังจะห่อกลับบ้านอีกถ้าเป็นหนูนะหนูไม่ห่อหรอกอายเขาไข่ขี้หน้าว่ะ
ถ้าไม่มีปัญญากินของแพงวันหลังก็ไม่ต้องกิน แล้วไม่ต้องให้ผู้ชายเขามาเลี้ยงด้วยเป็นเรื่องน่าอาย
พี่ปกติมิ้นเขาไม่ใช่แบบนี้นะครับเขาก็แค่เลือกกินหน่อยเขาเป็นคนดีนะครับพี่
ดีงั้นเหรอ เข้ามาเว็บแรก พี่ก็รู้ละว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนยังไง สุดท้าย ก็เหมือนที่พี่คิดไว้ไม่มีผิด วันนี้เขาแค่สิ้นเปลืองอาหาร แต่อนาคตเขาจะสิ้นเปลืองทั้งชีวิตของแกก็ได้ เปล่า แกไม่เด็กแล้วนะควรจะโตแล้วสักที พามากี่คนกี่คน ก็ไม่ได้เรื่องสักคน ถ้าจะหาผู้หญิงทั้งทีควรจะหาให้ดีสักครึ่งหนึ่งของฉันกับแม่ แกควรจะจำใส่หัวกะโหลกแกไว้ด้วย
นี่พี่เป็นพี่สาวยังไงเนี่ย ทำไมพูดจาหมาๆแบบนี้เป็นพี่สาวนะไม่ใช่แม่ซะหน่อย
เดี๋ยวนะ ฉัน มีสิทธิ์ที่จะสั่งสอนน้องชายฉันส่วนคนนอกอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาว่าฉัน ข้าวมื้อเนี้ย ฉันก็เลี้ยงละ ส่วนอาหารที่เหลือวันนี้ฉันก็จะห่อกลับ ส่วนแฟนแก แกก็จัดการเองแล้วกัน ฉันขอตัว
พี่เป่า พี่สาวเธอจะมากเกินไปแล้วนะพูดจาอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ และที่สำคัญนะเนี่ยร้านอาหารหรูพี่สาวพี่จะหอบกลับบ้านแบบนี้ไม่ได้
พี่ว่ามินต่างหากที่ทำเกินไป ที่พี่สาวพี่พูดมันก็ถูกของเขานะพี่ควรรู้จักโตสักที
โตอะไรพี่หมายถึงอะไรเนี่ย
ก็โตพอที่จะรู้ว่าผู้หญิงประเภทไหนที่ควรเอามาใช้ชีวิตและเป็นแม่ของลูก
พี่เป่า ก็มิ้นไง
ขอโทษด้วยนะ คนคนนั้นไม่ใช่มินเราเลิกกันเถอะพี่ขอตัว
พี่เป่า พี่